สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะท่านขุนฟาร์มแพะนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชม มาดูความเคลื่อนไหวของฟาร์มแพะคุณลุงนะครับ วันนี้มาชม ไปเอาหญ้ามาเหรอครับคุณป้า
จ้า
สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพอดีมา หญ้านี่เป็นหญ้าอะไรครับเนี่ย
อัน
มาริชาร์ด
นี้พ่อเรียกอะไร
อันนี้จินนี่จินนี่สีม่วง
กินนี่สีม่วง
จินนี่สีม่วงผสมกับหญ้าอะไรบ้าง
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
มาริชาร์ด
อ๋อไม่ชัดนะ
ภาษาชาวบ้านก็หญ้าขน
หญ้าขน
หญ้าขนหญ้ามาริชาร์ดบอก
ขึ้นอยู่ตามคลอง
เป็น
ตามคลองตามปวน
เป็นหญ้าที่ แพะชอบ
หญ้าที่ปศุสัตว์เขาส่งเสริม
ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
อ่าวันดีวันดี
สวัสดีครับ ถั่วอะไรนะครับที่คุณลุงปลูกอ่ะมี เอฟ ซี ถามมาว่าถั่วที่แพะชอบกินอ่ะตรงนั้นอ่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ย
เอ๊ะมันถั่วอะไรก็ลืมเหมือนกันถั่วอะไร
เขาเรียกอะไรอะพ่อ
อ่าอันนี้ก็เป็นหญ้าชนิดเดียวกัน
หญ้าไม่ใช่นะอันนี้มัน หญ้าชนิดเดียวนะมันเกิดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็ตาม
เออ
ที่ศูนย์เขามาส่งเสริม
ส่งเสริมให้ปลูก
ส่งเสริมให้ปลูก
ทีนี้อันนี้แพะชอบเลย
ชอบเลยตัวนี้
อืม
ตัวนี้ตัวนี้กระถินก็ชอบ อันนั้นมันหลดหมดหมดแล้วตัวนั้นมัน
หมดแล้ว
หน้าแล้งต้องหน้าฝนได้ก่อน
อืม
เขาเขาเขาชอบให้ให้เขามาซื้อที่ศูนย์
อืม
ศูนย์ปศุสัตว์ ขยายพันธุ์พืช วังสะพุง
มีขายมีมีแจกมีแจกหรือเปล่า
มีขาย ไม่แจกไม่ขาย
ขายครับ
ปีกายผมซื้อโลหนึ่งร้อยสามสิบนะ
อ๋อโลโลสามสิบบาทแล้วเราแล้วเราเอามาขยายพันธุ์ใช่ไหม
แล้วก็เอามาขยายพันธุ์หว่านหว่านไถแล้วก็หว่าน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 หน้าฝนตกมา
อืม
พอดีมันก็เกิด
อ๋อ
มันปลูกง่าย
ถ้าเราปลูกถ้าถ้าเราปลูกช่วงนี้แหละได้ไหม
ก็เอาน้ำใส่
ต้องต้องสปริงเกอร์ต้องน้ำแล้ว
เออตรงน้ำแล้ว
สวนคุณลุงใช้เอามูลแพะไปทำไปใส่อะไรนะครับโกโก้โกโก้คุณลุงปลูกไว้เยอะไหม
โกโก้ ก็เดี๋ยวนี้มันตกเหยียบพอสองพันต้นอ่ะ
เหยียบ
สองพันต้นเลยเหรอ
เออ
เหยียบถึงไม่ถึงก็ก็
เหยียบเหยียบถึงนะ
แล้วทีนี้เราใส่ปุ๋ยมูลแพะนี่เป็นไงบ้างครับคุณลุง
โอ้เขียวตึ๊บเลยไปดูก็ได้
เขียวทนเขียวนานจากนี้ไปกี่กิโล
ไม่ไม่ถึงโลหรอก
ไม่ถึงโลเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปชมกันเนาะ
เออ
ผมขออนุญาตขึ้นไป
เออ
ขอชมแพะข้างบนหน่อย อ่ะวันนี้คุณลุงไหวไหมคุณลุง
ไหว
ย่าเนี่ยไหวเนาะ คุณลุงขุน อยู่กับแพะเนี่ยเนาะตลอดเนาะคุณลุงเนาะ
โอ้ก็ ทำเอาหญ้าเสร็จก็ไปสวนไปไล่
อ๋อเอาหญ้าเสร็จ เอาหญ้าวัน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 นี้วันวันนี้ไม่ได้ปล่อยใช่ไหมวันนี้
ไปอะไรก็ไปไม่ยากแพ้แล้วอ่ะ
วันวันนี้ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยเนาะวันนี้เนาะ
วันวันนี้ไม่ปล่อย
วันนี้เอาหญ้ามาให้กินข้างบนเลย
นอนบนเลย
อืม
ยังไงนะ
เพราะว่าข้างบนทำ
กำลังคลอดลูกหลายตัวแล้วสิบเอ็ดตัวแล้วลูกลูกได้สิบเอ็ด
อันนี้ ตัวนี้เขาอยู่เขาคลอดอยู่กับแม่เขาแล้วก็มีมีตัวผู้อยู่ด้วยเหรอ
ไม่มันมันน้อยตัวเลยเอาตัวผู้มาใส่
อ๋ออันนี้ตัวผู้เนาะตัวผู้ของคุณลุงนี่เป็นพันธุ์อะไรนะ
พันมองโกมองโกบ่
แองโกใช่ไหม
ไม่มีเขา
ตัวนี้มันออกลูกใหม่ใช่ไหมตัวเนี้ย
อันนั้นออกลูกใหม่ได้ห้าวันแล้วอันนี้ออกออกเมื่อคืนนี้นี่
โอ้ ขอดูห้าวันหน่อยโอ้นี่เหรอห้าวันอ่ะ
เอออันนี้ออกเมื่อคืนนี้
อืมตัวไหนคุณลุง
ตัวแดงนอนอยู่นั้นน่ะ
อันนี้ไอ้
อันนี้ลูกตัวนี้
หญ้านี่ไม่ต้องสับเลยใช่ไหมนี่
ไม่ต้องสับมันกินเองของมัน
ไม่ต้องสับเลยไหนไหนขอดูไอ้ขอดูไอ้ลูกอันนี้ออกวันไหนคุณคุณลุง
ออกเมื่อคืนนี้
ออกเมื่อคืนนี่เหรอ
เออ
โอ้โห แล้วเขาเขาคงไม่หนาวเท่าไหร่หรอกเนาะ
อัน ไม่หนาวหรอกเพราะมีผ้าอยู่
เออ
อันอันนี้มันออก แม่มันแม่มัน
ไหนไหนห้าวันห้าวันแล้วตัวสีขาวอะนะคอแดงอะนะ
นั่นน่ะ เออ กำลังหัดกินหญ้านี่
ตัวไหนเป็นแม่เขา
นี่ตัวนี้แม่
โอ้ตัวนี้เป็นแม่เขา
ตัวนี้แม่
อ๋อแล้วทีนี้ไอ้ไอ้ตัวที่ตัวที่ตัวนั้นก็คือท้องอยู่
มัน ท้องทั้งสี่ตัว
แล้วคุณลุงก็เอาไว้ในคอกเดียวกันเลย
ไปคอกเดียวกัน
ไม่เป็นไรใช่ไหมกับตัวเล็กอ่ะ
ไม่เป็นไร เวลาออกก็ออกตรงนั้นคือแพะนี่มันจะรู้รู้สัตว์ว่า
อืม รู้กันว่า
เอ่อออกใหม่ออกไม่ออกเก่ากว่าอะไรมัน
เขาก็ดูแลกัน
ดูแลกัน
ใช่ไหม
มันมันไม่ทำเด็กอะ
อืม
ตัวเล็กๆมันไม่ทำ
ทีนี้ทีนี้หญ้าเนี่ยวันนี้เอาให้ขึ้นมากินข้างบนเลย
กินข้างบนเลย เพราะว่าข้างล่างมันแห้งแล้ว
อืม อากาศมันแบบนั้นนะเนาะ
มัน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 หนาวด้วย
ก่อนหน้านี้คุณลุงเตรียมไว้สำหรับ แพะลงไปไม่ได้ก็เลยเตรียมหญ้าใช่ไหม
โอ้ก็เตรียมหญ้า หญ้าอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามป่าตามเขาเราก็ไปเอามากระถินก็เอามา
อืม
เพราะว่ามัน
คือคือยังไงก็มี ยังไงก็คุณลุงก็ปล่อยออกไปช่วงบ่ายบ้างเป็นบางวันใช่ไหม
ก็ปล่อยให้มันยืดแข้งยืดขาบ้าง
ก็ให้ออกกำลังกายบ้างเนาะ
ปล่อยปล่อยลงพื้นเนี่ย
นานๆเดือน
อืม
ครั้งเดี๋ยวสองเดือน
รางอาหารเนี่ยคุณลุง ใช้เป็นรางหญ้าด้วยแล้วก็รางอาหารข้นด้วยไหม
ไม่ไม่มีข้นอ่ะ
ไม่มีข้นเนาะของเราไม่มีข้นเลยครับมีแต่ไล่ทุ่งกับเอาเอาขึ้นมาให้ข้างบนนิดหน่อยเนาะ
เออ เออเอาให้ข้างบนก็ให้อย่างนี้แหละ
อืม
เวลาฝนตกฝนอะไรเราก็ไปเอามาให้มันอยู่ข้างบน
โรงเรือนเราโปร่งมากเลยนะคุณลุงขุนนะ
อ่า
โปร่งเอ่ออากาศมันปลอดโปร่งข้างล่างเนาะ
เวลาหน้าหนาวเราต้องเอาสแลมมากาง
ตรงไหนครับอ๋อตอนสแลนตรงนี้ใช่ไหม
เออเอาเอาลง
อืม อ๋อตรง
เพราะว่ามันหนาวมันลมพัดมัน
บังลมนิดหนึ่งใช่ไหม
บังลม
อืม หญ้าวันนี้อัดอัดเต็มที่เลยนี่
ก็ให้มันกินเดี๋ยวก็พักแล้วมันอิ่ม
อ๋อเนี่ยครับ
มันอิ่มมันก็พัก
มันก็นอนของมันแล้วก็ค่อยลุกมากินใหม่
เออมันชอบเอี้ยง
ตอนเช้าห้าเข่งตอนเย็นห้าเข่งพอวันหนึ่งก็
อืม
เอามานี่แหละ
เช้าห้าเข่งตอนเย็นตอนบ่ายห้าเข่ง
จ้ะ
อ่าตอนสี่โมงก็ห้าเข่ง
สมาชิกทั้งหมดกี่ตัวนี่
ตัวเล็กมันยังไม่ได้กินอ่ะกินแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่ประมาณกี่ตัวครับที่กินวันละสิบเข่งนี่
มันยี่สิบแปดตัว
ยี่สิบ กว่า
ยี่สิบแปดตัวเนาะ
ตัวมันกินหญ้าเป็นแล้ว
ยี่สิบแปดตัวกระถินก็มีเอาขึ้นมาเป็นลำก็มี
เออ
ให้เขาเล่นของเล่นเขาบ้าง
ตัว อ่าตัวเล็กอย่างนี้มัน
อันนี้มันออก
ขออนุญาตครับคุณลุง
คอกนี้มัน
ทอดตอนมาตอนเดือนพฤศจิกาเมื่อได้สองเดือน
สี่แม่ก็สี่ตัว
ตัวเล็กนี่กี่ตัวทั้งหมดอ่ะสี่ตัว
สี่ตัวอันนั้นอันนั้นมันโตแล้วนี่
เดือนนี้เดือน
อ๋อแสดงว่าลูกลูกเขาแต่ละตัวเลยใช่ไหมนี่
มกรานี้
เออแต่ละตัวละตัวอันนั้นอันนั้นอัน
อ๋อไหนขอดูหน่อย
มกรานี้มัน
อันนั้นตัวนั้นออกก่อน
หกตัว
อ๋อ
เพื่อนน่ะตัวแดงอ่ะ
ออกคลอดมกรานี้หกตัว
ตัวนั้นใช่ไหมที่ลูกอ่ะ
เออลูกมันอ่ะ
อืม กี่วันแล้วเนี่ยตัวนั้นเพิ่งออกใหม่นี่คุณลุง
ออกใหม่เหมือนกันออกก่อนออกก่อน
ออกเดือนนี้แหละมกรานี้แหละ
ออกก่อนประมาณสิบ
อ๋อ
สิบวันได้แล้วมั้ง
โอ้โห เนี่ย แสดงว่าเขา ให้เขาอยู่อย่างนี้เขาก็เขาก็อยู่สบายตัวเขาได้เนาะ
สบายลมมันอากาศมันดี
เขาก็กินสบาย อากาศถ่ายเทแล้วทีนี้คุณลุงก็เอาเก้าอี้มานั่งดูแพะเลย
เออมานอนเล่นอยู่ตรงนี้เวลาเวลามันกิน
โอ้โห เวลาเขากินก็ดูเขาไปด้วย
เออดูไปด้วย เพลินไปด้วย
อืม เพลินไปด้วย
คนแก่ไปทำอะไรมากไง
แพะ แพะนี่ต้องเปิดเพลงให้ฟังด้วยไหมคุณลุงหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ฮะ
ต้องเปิดเพลงให้ฟังด้วยไหม
ไม่ต้อง
<laughs>
ไม่ไม่ต้องเปิด
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเนาะ
สองเดือนตัว
แต่ว่า
ตัวไหนคุณป้านี่เหรอ
โตแล้วเออลูกสองเดือน
อืมตัวนี้เป็นเป็นพ่อพ่อตัวแองโกใช่ไหม
ตัวนั้นแหละ
อืมพ่อเดียวกันทั้ง
แต่ว่าแต่ว่าแม่เขาเป็นแม่แม่แม่เป็นแองโกแม่เป็นชาแนนบอล
แม่แม่แม่
เป็น ไม่เป็นบอ
แม่ แม่
เป็นชาแนนอย่างเดียว
มันไม่สแนนนะสแนนมันมี
คะแนนจะมีคอนะจะมีต่องสองต่องมี
มันมี คอเป็นต่องสองต่องนะ
อ๋อเป็นเป็นติ่งเป็นเป็นชาแนนมั้งทั้งนั้นน่ะ
มีสายมี มีสายออกสองสาย
ไม่ สายสายนี้แหละสายบอมันชอบมองโก
โอ้สองสองสายพันธุ์เนาะ ครับ อืมหืม
ก็ให้มันกินอย่างนี้มันเลี้ยงเลี้ยงไม่ยากหรอก
อันนี้ไม่ต้องสับแล้วเอาให้เป็นชิ้นๆไปเลย
เออให้กินเนี่ย
อันนี้คุณลุงใช้เครื่องตัดมาใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
หญ้าเนี่ย โอ้ใช้เกี่ยวเหรอ
เออเอาเกี่ยวเกี่ยวมา
เกี่ยวนี่ลงมือเองเลย
ลงมือเองเลย
เองกับยายนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวนี้พอแล้วนะตอนเย็นก็พอแล้วหญ้าตอนเย็น
พอเลยไหม
เอามาเอา
ก็พอแล้ว
อันนี้เขากิน
มาครั้งเดียวพอทุก
เขากินถึงเย็นก็ไม่หมดนะป้าเนาะ
ทั้งวันนี่แหละ
เออพอพอดีเอามาพอดี
เขากินถึงเย็นก็ไม่หมดหรอกนะป้าเนาะ
ถึงเย็นอืมเอามาครั้งเดียวให้ทั้งเช้าทั้งเย็น
อืม นี่นี่คุณลุงให้ปริมาณเยอะนี่คุณลุงจะไปไหนไหมในช่วงบ่ายนี่ก็ให้ทิ้งไว้เยอะเลยเนี่ย
อันนี้มัน
มีธุระก็ไปเวลได้เวลาแล้วก็กลับมาให้ย่า
อ๋อ
เวลาสี่โมง
อ๋อ
สามโมงกว่าถึงสี่โมงนี่แหละให้ย่าทุกวัน
อ๋อ
ไม่เกินสี่โมง
อ๋อ อันนี้ตัวเล็กเขาก็ให้เขาฝึกกินด้วยใช่ไหม ตัวเล็กที่พอกินได้ก็ให้เขากินไปเลย
เออเขากิน
เขากิน
อันนี้อันนี้
เขาก็ฝึกของเขาเองกิน
อันนี้ได้ เลี้ยงไม่ถึงอาทิตย์นะ
กินได้เองเขา
ตัวไหนตัวไหนสมาชิกใหม่ตัวไหนคุณลุง
จะไม่ชิกใหม่นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
โอ้ตัวนี้เหรอโอ้สวยเลยน่ารักเลยเนี่ย
เออ เออสวย
สวย
สวยนะ
มัน
สีนวลนวล
ตัวนี้เนาะ
กำลังกินหญ้า
โอ้กำลัง
กำลังหัด
สีครีมนวล
กำลังหัดกินหญ้า
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
นวลสวย
ยังไม่ถึงอาทิตย์อ่ะตัวนี้
อืม
ยัง เพิ่งได้มากี่วันตัวนั้นเพิ่งได้มาสักเพิ่งได้สามวันเนาะ
ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยอืม
มันออกหลายตัวแล้วมันเมื่อก่อนนี้
ชุดนี้มัน ชุดนี้เยอะเลยเนี่ยคุณลุงออกมาพร้อมๆกันเนี่ยไล่เลี่ยกันเนี่ย
ถ้ามันออกหมดทุกตัวที่มันมานอยู่ก็ประมาณยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่า
ใช่
มีมีมีแฝดมีอะไรบ้างไหมช่วงนี้
มี
มีแต่
มีแฝดจะไปแฝดแฝดในตัวนี้
แต่ตัวดำตัวนั้นมัน
นี่จุดดำแล้วเขา ยาวๆเนี่ยนั่น
อื
ลูก
ม
ลูกสองตัว
ตัวไหนคุณป้า
ลูกแฝดสองตัวน่ะ
อ๋อตัวนั้นเหรอคุณป้า
ที่หัวเป็น
อ๋อ
รูปผีเสื้อน่ะ นั่นตัวหนึ่งแล้วก็นั่นตัวหนึ่งออกแดงๆน่ะดำนี่มันจะเป็นรูปเออไอ้ไอ้หนึ่งตัวนี้
อืมตัวนั้นออกแดงๆเนาะ อืม
สีขาวนี่
คุณลุงคุณลุงใช้พ่อพันธุ์เนี่ยแองโกนี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมตัวฟาร์มเรามีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
อืมก่อนหน้านี้คุณลุงใช้ ใช้พ่อพันธุ์อะไรหรือว่าใช้ตัวนี้
ใช้ใช้ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวนี้ลูกออกมาสวยเนาะคุณลุงเนาะ
สวย
อืม
แต่ว่าต่อไปจะเปลี่ยน
สวยแล้วก็อ้วน ลูกจะอ้วน
เปลี่ยนใหม่จะใช้เวลาอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เปลี่ยน
ก็พวกพ่อออกใหม่เป็นสาว
เป็นสาวสักหน่อยแล้วก็เปลี่ยนตัวตัวตัวผู้ใหม่เลย
ไม่จะจะเอาพ่อพ่อพันธุ์เข้ามาอีกตัวหนึ่ง
ก็คือตัวนี้ก็จะให้ออกไปเลย
ตัวนี้ก็ทับ
ก็คือให้ทับตัวตัวแม่เดิมๆแต่ว่าแม่ใหม่ก็คงจะ
เอาเอาตัวใหม่
แยกโซนกันแล้ว
แยก
ที่ ที่ลูกของแกน่ะลูกของแกจะเอาพ่อใหม่มาทับ
ครับ มาทับ
เพราะว่า อืมพ่อกับลูกนี่มันสายเลือดเดียวกัน
เพราะว่ามันเยอะ ทับกันไม่ได้ อืม
มันไม่โต
อื
มันไม่โตไม่สวยพูดง่ายๆมันไม่แข็งแรง
ม ไม่สวย อืมตัว
ถ้าคนถ้าคนไม่รู้ก็ เอาพ่อมันทับลูกมันไม่ได้
ไม่ได้
ได้อยู่เกิดมาอยู่แต่ว่ามันไม่โตไม่แข็งแรง
ตัวเล็ก
ไม่แข็งแรงเนาะ แล้วแล้วตัวตัวนี้ใช้งานมากี่ปีแล้วคุณลุงอ่าตัว
เพิ่งปีเดียวเพิ่งลูกเดียว
โอปีเดียวเนาะ
แต่ว่าตัวใหญ่
คุณลุงสมาชิกที่กำลังสนใจจะเลี้ยงแพะเนี่ยคุณลุงจะบอกเขาว่ายังไง เป็นอาชีพที่น่าสนใจหรือเปล่า
ก็
หรือว่าไม่น่าสนใจ
ก็เลี้ยงแพะนี่ก็ดีดีอยู่มันมันออกลูกปีหนึ่งสองครั้ง
ครับ
บางตัวก็สองตัว บางตัวก็ตัวเดียว
ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ครับ ก็เลยกลายเป็นขยายพันธุ์เร็ว
เออ เออตัวหนึ่งลงทุนก็ไม่มาก
ครับ
ถ้าตัวเป็นสาวใหญ่แม่มารก็
อ่า ขยายพันธุ์หรือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจหรือเปล่า คุณลุงพูดถึงตรงนี้ดีกว่า
มันน่าสนใจ
สนใจยังไงคุณลุง
สนใจมันเลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็ว
อืม
สองเดือนสามเดือนก็
เป็นอาชีพที่น่าสนใจไหมคุณลุง
สนใจน่าสนใจนะ
อืม
เกษตรกร ถ้าทำอย่างอื่นล้มเหลวก็มาเลี้ยงแพะก็ได้
ครับ
อ่าปลูกอะไรปลูกยางปลูกเลี้ยงกับป่าป่ายางก็ได้นะ
อืม
ป่ายางเพราะว่า
คุณลุงก็มองว่า อ่า เรื่องการขยายพันธุ์หรือการเจริญเติบโตหรือต้นทุนที่เราใช้ในการเลี้ยงแพะเนี่ย ไม่สูงมากใช่ไหม
ไม่สูงไม่สูงพอก็เกษตรกรจะเลี้ยงได้
อืม ครับ
เรียนมันก็ทำแบบแบบง่ายๆก็ได้ไม่ต้องทำดีถึงขนาดนี้
อืม
ทำแบบบังกะโลแล้วก็มีที่ให้มันอยู่ข้างบนหน่อยอย่า
ไม่ต้องทำดีเหมือนของคุณลุงก็ได้
เออ
ครับ ฟาร์มคุณลุงชื่อฟาร์มอะไรนะ
ท่านขุนฟาร์ม
ท่านขุนฟาร์มแพะ
อันขุนฟาร์มแพะ
บ้านอะไรคุณลุง คุณลุงมองกล้องหน่อย
บ้านวังกกเดือ
วังกกเดือ ตำบล
ตำบลหนองหญ้าป้อง
หนองหญ้าปล้อง ถ้ามาจาก อ่า สี่แยกเหมืองแบ่งใช่ไหม
ไอ้จะมาลงวังไห
มาลงวังไห ถ้ามาจากอุดรก็มาถึงสี่แยก
เออ
อ่า วังไหก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
วังไห <coughs> เลี้ยวซ้ายเข้ามา
กี่กิโล
สองกิโล
สองกิโลแล้วทีนี้โทรหาคุณลุงได้เลย
โทรหาได้เลย
เบอร์โทรคุณลุงล่ะ
เบอร์โทรเดี๋ยวให้ยายบอก
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
เก้าห้าแปดสาม
เก้าห้าแปดสาม โทรหาคุณลุงขุนเนาะ ทีนี้ อ่ะ ฝากสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ ถ้าเผื่อสนใจที่จะมาเยี่ยมฟาร์มคุณลุงขุนเนาะ ฟาร์มแพะท่านขุนฟาร์มแพะเนาะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณครับคุณลุงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ดี
อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับสมาชิกนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
อืม
สวัสดีครับ